กำลังนำเสนอก็คือเป็นบุคคลที่มีจิตอาสานะครับอย่างแท้จริงนะครับโดยไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าจ้าง นะครับไม่มีค่าจ้างแต่อย่างใดนะครับ เขาชื่อเล่นว่าต๋อง นะครับตั้งแต่ผมมาอยู่พระนครเนี่ยก็เจอเขานะครับในเรื่องของการ ลงพื้นที่นะครับเขาจะดูแลในชุมชนของเขานะครับ ชื่อว่าชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือ นะครับเป็นการจัดตั้งกลุ่มนะครับชุมชนเพื่อดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยความ เดือดร้อนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนของประชาชนในย่านของศาลเจ้าพ่อเสือนะครับโดยเขาทำงานเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลอด 24 ครับท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุที่ไหนนะครับเขาจะไปยังพื้นที่นะครับไปดูแลไปประสานงานคอยรับเรื่องนะครับตรงนี้นะครับผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับทางราชการได้อย่างยิ่งนะครับโดยหลักการเขานะครับก็จะรับเรื่องนะครับเหมือนกับเป็นตัวแทนเลยนะครับในการประสานนะครับเขาไม่มีอำนาจหน้าที่อะไรนะครับ เขาไม่มีอำนาจหน้าที่แต่อย่างใดเลย แต่เขาทำด้วยจิตใจที่เขาประสานงานหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในกทมก็ตามไม่ว่าจะเป็นสจส.สำนักการโยธาสำนักอนามัยศูนย์บริการสาธารณสุขสำนักงานเขตการไฟฟ้าการประปาการสื่อสาร นะครับสำนักงานเขตสน.พื้นที่ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่คอยรับเรื่อง ท่านเชื่อไหมว่าเขาเนี่ยนะครับจัดตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาเขาเป็นเจ้าของแอดมินนะครับในสมาชิกของเขาเนี่ยมี300กว่าคน นะครับ300กว่าคนเนี่ยเรียกร้องต่อต๋องนะครับให้ต๋องแก้ไขปัญหาต๋องจะเป็นตัวกลางในการสานปัญหาแล้วทุกปัญหาเขาได้รับการแก้ไข นะครับทุกปัญหาเขาได้รับการแก้ไขนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า นะครับเขาทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีค่าจ้างไม่มีเงินเดือนนะครับทำด้วยจิตใจสาธารณะนะครับเพื่อความ ประโยชน์สุขนะครับของประชาชนนะครับอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับท่านครับ
สวัสดีครับ ผมคุณบำรุงโชคชัยวิเศษนะครับ หรือต๋องจิตอาสานะครับ ผมเคยทำจิตอาสามามากมายนะครับ เกี่ยวกับโครงการดีๆนะครับ ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เขตพระนครนะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับ เป็นคนคิดค้นริเริ่มทำโครงการข้าวกล่องปันสุขนะครับ ซึ่งทำข้าวกล่องแจกผู้ติดโควิดนะฮะในพื้นที่ย่านศาลเจ้าพ่อเสือชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือและพื้นที่เขตพระนครนะครับแล้วก็20ชุมชนนะครับ โดยผมทำข้าวกล่องแจกทุกๆบ้าน ให้กับผู้ติดโควิดนะฮะไม่ให้ออกมา ข้างนอกนะครับช่วงนั้นนะครับและมีกิจกรรมมากมายนะครับที่ผมช่วยเหลือสังคมนะครับว่าจะเป็นอปพลเขตพระนครนะครับมีเหตุเพลิงไหม้มีเหตุอะไรนะครับผมก็จะไปช่วยเหลือนะครับรวมทั้งช่วยเหลือจิตอาสาขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคือจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจครับผม หยุดไว้ก่อนหยุดหรือยังหยุดหรือตัดใหม่ ก็โครงการที่พูดมานะครับก็จะมีคลิปนะครับแล้วรูปภาพนะครับท้าย คลิปนี้นะครับให้เอามาให้ดูนะครับว่าผมทำกิจกรรมจิตอาสาอะไรบ้างนะครับช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เขตพระนครนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตอาสา ทำความสะอาดพื้นที่ย่านเขตพระนคร ทำความสะอาดคูคลองนะครับแล้วก็เป็นจิตอาสาพระราชทานนำถุงพระราชทานนะครับไปให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับในพื้นที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เสนอชื่อผมนะครับ เข้าโครงการนะครับ คนดีศรีกรุงเทพมหานครนะครับขอบพระคุณนะครับท่านผอ.เขตนะครับท่านโกศลศรีหนาถนะครับผอ.เขตพระนครนะครับและเจ้าที่สำนักงานเขตพระนครทุกๆฝ่ายนะครับที่เสนอชื่อผมเข้าไปนะครับขอบคุณมากครับ
สาม.
เอาละครับหลังจากดูคลิปจบแล้วใช่ไหมครับก็จะมาสรุปนะครับแต่ละภาพแต่ละกิจกรรมนะครับที่ผมได้ร่วมทำจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจนะครับโครงการที่1คือโครงการข้าวกล่องปันสุขนะครับที่ผมได้ตั้งโครงการขึ้นมานะครับในพื้นที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือนะครับก็มีพี่น้องชาวชุมชนมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับได้ร่วมกันทำข้าวกล่องปันสุขนะครับมาแจกให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่ในพื้นที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือนะครับในตอนนั้นที่มีโควิดนะครับและไม่ใช่เฉพาะในชุมชนพื้นที่เจ้าพ่อเสือนะครับ ชุมชนต่างๆในพื้นที่เขตพระนครนะครับทางผมก็ได้แบ่งปันไปช่วยเหลือด้วยครับ20 ชุมชนนะครับส่วนโครงการที่2นะครับ ก็เป็นโครงการจิตอาสาพระราชทานนะครับเป็นตัวแทนของชาวเจ้าพ่อเสือนะครับหรือชุมชนเจ้าพ่อเสือเข้ารับถุงพระราชทานนะครับจากพระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับหน้าพระรูปนะครับนำถุงจิตอาสาถุงพระราชทานนะครับมามอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับจำนวน2รายนะครับ และส่วนโครงการที่3นะครับก็คือโครงการจิตอาสาทั่วไปครับที่ช่วยเหลือประชาชนพี่น้องชาวชุมชนนะครับไม่ได้เป็นเหตุเพลิงไหม้นะครับเป็นเหตุต่างๆในพื้นที่เขตพระนครนะครับแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับทางเขตพระนครมากมายนะครับรวมทั้งเป็นจิตอาสาพระราชทานนะครับ กับโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับเช่นทำความสะอาดคูคลองนะครับ ทำความสะอาดถนนตอกซอยนะครับผมก็นี่คือภาพทั้งหมดที่คุณ ได้เห็นมานะครับ ก็คือเป็นภาพจิตอาสาที่ผมทำมาตลอดชีวิตครับผมขอบคุณครับ